นี่ก็เป็นตัวอย่างแห่งเทคนิค ชุดหนึ่งแล้ว ข้อที่หนึ่งมีสัจจะมีความจริง ข้อที่สองก็ทำการบังคับตามความจริงให้ตรงกับความจริง ข้อที่สี่ต้องทนได้เมื่อมีการบังคับ ข้อที่สามแล้วข้อที่สี่ ระบายไอ้ของที่ควรจะ ระบายออกอยู่เรื่อยๆแล้วมันจะทนได้มันจะทำให้ทนได้ไม่เหลือทน ทั้งสี่นี้ต้องเนื่องกันร่วมกันถูกต้องมีความถูกต้องทั้งสี่หัวข้อร่วมกัน ถ้าเราก็จะประสบความสำเร็จในการหาเรือน หาที่พึ่ง หาพระธรรมมาคุ้มกะลาหัว ต้องขอโทษนะถ้าพูดคำหยาบๆอย่างนี้นะ เพราะมันจำง่ายดีมันไม่รู้จักลืมนะ ในการที่จะหาคระคือเรือนมาคุ้มกะลาหัว คอยใช้เทคนิค นี่คือ ธรรมะสี่ประการนี้กลมกลืนกลมกลืนกัน แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ขอให้ครูบาอาจารย์เป็นนึกเอาเองว่าสัจจะอย่างไรธรรมะอย่างไรขันติอย่างไรจาคะอย่างไร ครั้นเรามี การกระทำสี่อย่างนี้ก็แปลว่าเสร็จการกระทำแล้วนี่คือความหมายคำว่าเปจจะ ไม่ใช่ตายเข้าโลงไปรอโลกหน้าไม่ใช่ เปจจะคือว่าทำเรื่องนี้สำเร็จแล้วเปจจะสเวเปจจะนะโสจติ เขาผู้นั้น ท่านกระทำเสร็จแล้วย่อมไม่เศร้าโศกเลย คือจะไม่มีความทุกข์เลย หลังจากการประพฤติธรรมะสี่อย่างนี้ เสร็จแล้วเสร็จเรื่องแล้วเขาจะไม่เศร้าโศกเลยเขาจะไม่มีความทุกข์เลย ที่นี้ที่ ควรจะเข้าใจ ให้ชัดก็ว่าไอ้ธรรมะทั้งหลายหลักธรรมะทั้งหลายแบ่งเป็นสองพวก ธรรมะพวกหนึ่ง เป็นเครื่องมือ เป็น cause เป็น means เป็น instrument แล้วแต่จะเรียกว่ามันเป็นเครื่องมือ ธรรมะพวกหนึ่งมันเป็นตัวเรื่องที่เราต้องการผลของมัน เช่นเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือ แล้วก็เราสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ได้ ไอ้บ้านเรือนนั่นตัวที่เป็นสิ่งที่เราต้องการแต่เราต้องมีเครื่องมือคือเครื่องมือสร้างบ้านสร้างเรือน ไอ้ธรรมะทั้งหลายก็เหมือนกันนะธรรมะพวกหนึ่งมันทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องมือ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ แล้วเราก็ได้ผลให้ธรรมะที่เป็นสิ่งที่เราต้องการ นี่ถ้าว่าเราใช้ธรรมะทั้งสี่นี้เป็นเครื่องมือเราต้องการอะไร ถ้าเราเป็นฆราวาสเราต้องการเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติเราก็ใช้สี่อย่างนี้หามาได้ โดยการกระทำสี่อย่างนี้เราต้องการเงินก็ได้เงินเราต้องการชื่อเสียงก็ได้ชื่อเสียงต้องการทรัพย์สมบัติก็ได้ ทรัพย์สมบัติมันเป็นเครื่องมือ ถ้าเราต้องการจะไปนิพพาน ก็ลองใช้สี่อย่างนี้สิ มีผลดี 100% มีสัจจะต่อการไปนิพพาน ปรับปรุงร่างกายจิตใจบังคับจิตให้มัน หมดละกิเลส แล้วก็อดทนอดทนประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตา ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตาหมายความอดทนน้ำตาไหลก็ไม่เลิก นี่อะไรที่มันจะช่วยให้ ไปได้โดยสะดวกก็ประพฤติด้วยเพิ่มเติมเรียกว่าจาคะ สละเหยื่อของกิเลสสละไอ้กิเลสปลีกย่อยทั้งหลาย เพื่อจะทอนกำลังของกิเลสอันใหญ่หลวง ใช้ธรรมะสี่ประการนี้เพื่อไปนิพพานก็ได้ นั่นอย่าไปเชื่อคนที่ด่าอาตมาทางวิทยุว่าเอาธรรมะไปสอนผิดๆว่าธรรมะนี้ใช้แต่ฆราวาสเท่านั้น เราไม่เชื่อเราธรรมะนี้ใช้ทุกอย่างที่มนุษย์จะใช้เพื่อความสำเร็จอะไรก็ได้ นั่นจึงน่าให้แปลคำว่าคารเมสิโนเสียใหม่อย่าแปลว่าฆราวาสผู้ครองเรือนเลย ให้แปลผู้กำลังแสวงหาเรือน คือที่อยู่ที่สบายที่อยู่ที่สบายนั่นคือเรือน เรือนกายก็ได้เรือนใจก็ได้ เรือนใจก็คือนิพพาน เรือนกายก็คือบ้านเรือนธรรมดาเนี่ย เมื่อเราต้องการเรือนเป็นที่สบายแล้วก็ใช้ธรรมะสี่ประการนี้เถิด เรียกว่า เป็นธรรมะ สำหรับผู้แสวงหาเรือน คือที่พึ่ง สำหรับจะอยู่เป็นสุข เอาความหมายของเรือนว่าเป็นที่อยู่สบาย เรือนไม่ใช่เป็นชาวบ้านครองเรือนมีลูกมีเมียแต่อย่างเดียว ถูกแล้วไอ้คำว่าคระหรือเคหะเนี่ยหมายอย่างนั้นก็มี แต่ก็หมายถึงฝ่ายจิตใจด้านจิตใจเรื่องของจิตใจมันก็มีเหมือนกัน เราให้ใช้ทั้งสองอย่าง ถ้าเราต้องการที่อยู่สบายทั้งทางกายและทางจิตขอให้ใช้ธรรมะสี่ประการนี้ เรื่องพระคาถาที่สองที่ว่าให้ไปถามใครในโลก เป็นอันมากดูคือว่า ให้ไปแสวงหา ผู้รู้ ในลัทธิอื่นในศาสนาอื่นศาสนาใดก็ได้ ว่ามีธรรมะไหนไหมที่มันดีกว่านี้สำหรับผู้ที่จะแสวงหาเรือน จะแสวงหาที่พึ่งให้แก่ตนเพื่ออยู่สบาย มีธรรมะ อื่นไหนไหมที่มันดีกว่านี้ คล้ายๆกับว่าพระพุทธเจ้าท่านแน่พระหฤทัยว่าไม่มีอย่างดีก็เสมอกัน ที่ดีกว่านี้ไม่มี ที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับแสวงหาที่อยู่สบายคือเรือนนั่นนะ มันสู้ไอ้สี่อย่างนี้ไม่ได้ จึงมีคำท้าว่าอย่างนี้ นั่นขอให้เรา พุทธบริษัท รู้จักไอ้สิ่งที่ เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่าฆราวาสธรรมเสียถูกต้อง อย่าเป็นฆราวาสอยู่เรือนอย่างเดียว เอาตามพระบาลีก็ผู้แสวงเรือนเรือนชนิดไหนก็ได้นะต้องใช้ธรรมะสี่อย่างนี้ ถ้าจะใช้ให้มันฟังง่ายก็ว่าประสบความสำเร็จ ถ้าท่านต้องการจะประสบความสำเร็จในอะไรของอะไรระดับไหนก็ตามใจ ในโลกหรือเหนือโลกก็ตามใจจงใช้ธรรมะเครื่องมือสี่อย่างนี้ และให้รู้ว่าใช้อย่างเครื่องมือนะ เช่นถ้าว่าเราจะมีธรรมะ ตัวจริงเช่นว่าจะมี สติปัฏฐานสี่จะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ก็ลองใช้เครื่องมือสี่นี่สิ มีสัจจะมีธรรมะมีขันติจาคะ ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็จะได้ หรือว่าเราจะมีศีลสมาธิปัญญาลองใช้สี่อย่างนี้สิมันก็ได้ ไอ้ธรรมะโดยตรงที่มีผลเป็นดับทุกข์นั่นน่ะ ลองใช้ไอ้สี่อย่างนี้เป็นเครื่องมือแสวงหาที่พบแหละ เป็นเครื่องมือแสวงหาก็จะพบผลที่เราต้องการ ฉะนั้นจะไปบอกลูกศิษย์ให้ทิ้งบุหรี่ ครูต้องทำถูกต้องเองนะ ครูต้องมีสัจจะที่จะทิ้งมัน และครูต้องบีบบังคับจิตให้ทิ้งนะ พอเงี่ยนมาต้องขันติอดทนนะ แล้วอะไรที่จะมาล่อให้เพลินเพลินลืมบุหรี่ก็ทำก็ด้วย มันก็ทิ้งบุหรี่ได้ เรื่องนิดเดียวเพียงเรื่องทิ้งบุหรี่ก็ยังต้องอาศัยสี่อย่างนี้ ถ้าเรื่องมันมากกว่านี้หนักกว่านี้ก็ไปใช้เถอะสำเร็จทุกเรื่องเลยให้สี่ประการนี้ มันจึงสมควรที่จะเรียกว่าเป็นธรรมะสำหรับผู้แสวงหาที่พึ่ง สบาย ถ้าใครมันจะใช้แคบๆในความหมายแคบๆว่าสำหรับผู้อยู่ครองเรือน นั่นก็ได้ก็ทำไปสิ ถ้าเมื่อทำประโยชน์ในชั้นอยู่บ้านเรือนเสร็จแล้ว <laughs> มันก็ต้องเลื่อนชั้นนะ มันก็ต้องเลื่อนชั้นที่ธรรมะสูงขึ้นไปมันก็ต้องใช้สี่อย่างนี้อีกแหละ ถ้าเราจะเล่นตลก ให้ถือว่าไอ้คำว่าฆราวาสเนี่ยให้เป็นพื้นฐานทั่วไปก็แล้วกัน เมื่อเราทำพื้นฐานทั่วไปสำเร็จไอ้ที่มันสูงไปกว่านั้นก็สำเร็จอีกโดยใช้ไอ้เครื่องมือเดียวกัน ถ้าจะเรียกว่าเป็นธรรมของฆราวาสก็ให้ใช้คำว่าเป็นธรรมของผู้ที่จะสร้างพื้นฐาน เพราะว่าในโลกนี้ในโลกมนุษย์นี่ความเป็นฆราวาสนั่นแหละคือพื้นฐาน พื้นฐานทั่วไปคือความเป็นฆราวาสเป็นจุดตั้งต้นพื้นฐาน สร้างเสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป เป็นครึ่งพระครึ่งฆราวาส ก็ต้องอันนี้ แล้วเป็นพระก็ต้องอันนี้ ประพฤติธรรมะสูงขึ้นไปละกิเลสได้ก็ต้องอันนี้ ถ้าจะใช้คำว่าฆราวาสก็ขอให้ใช้คำที่มีความหมายว่ามันเป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเอาตามพระบาลีแล้วก็ว่าผู้แสวงเรือนคือที่อยู่ที่อาศัยที่สบาย ใช้ธรรมะสี่ประการนี้ทุกขั้นตอนจนกว่าจะได้ เรือนที่สบายที่สุดคือพระนิพพาน เป็นที่ซ่อนเร้นเป็นที่ต้านทาน ต่อความทุกข์ทั้งปวงคือนิพพาน แล้วท่านจะใช้มันอย่างไรก็ไปคิดเอาเอง ครูบาอาจารย์คงจะลำบากใจบ้าง เพราะมันกว้างความหมายมันกว้างจะไปใช้ฝ่ายโน้นก็ได้ฝ่ายนี้ก็ได้ฝ่ายไหนก็ได้ นั่นคงจะลำบากใจบ้างที่จะอธิบายธรรมะหมวดนี้ ถ้าไปยึดถือแค่ว่าใช้สำหรับผู้ครองเรือนแล้วมันคงลำบากนะ เพราะมันว่าเป็นผู้แสวงหาเรือนต้องการเรือน คำว่าเรือนนี่ใช้หมายถึงภพก็ได้อย่างที่พูดแล้วข้างต้น ภพคือความเป็นอย่างนั้นความเป็นอย่างนี้ ถ้าเราต้องการความเป็นอย่างนี้ที่ควรจะพอใจก็ใช้สี่อย่างนี้ ถ้าต้องการจากความเป็นที่สูงขึ้นไปอีกก็ใช้สี่อย่างนี้ ต้องการภพคือความเป็นที่สูงขึ้นไปอีกก็ใช้อย่างนี้ จนกระทั่งสิ้นสุดแห่งภพคือนิพพานก็ต้องใช้สี่อย่างนี้เป็นเครื่องมือนี่